สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์วันนี้จะมาแจ้งรายละเอียดการเรียนสมรรถนะรายวิชา ของนักศึกษาระดับปวส .1 สาขาเทคนิคยานยนต์ครับ วิชางานเครื่องล่างและส่งกำลังยานยนต์ครับสิ่งที่นักเรียนจะทำได้ สามารถถอดใส่ยางรถยนต์ได้ครับ2ครับนักเรียนถ่วงล้อเป็นครับ3ครับนักเรียนสามารถตั้งศูนย์รถยนต์ได้ครับและสุดท้ายครับนักเรียนเจียจานเป็นครับวิชาเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ครับสิ่งที่นักเรียนจะได้จากวิชานี้นะครับคือ1ครับเขียนแบบชิ้นส่วน3มิติจากภาพฉายครับต่อมาครับนักเรียนสามารถเขียนชิ้นส่วนเครื่องกลแบบ3มิติเบื้องต้นได้ครับนักเรียนสามารถนำชิ้นส่วนที่เขียนมาแล้วประกอบรวมกันครับเป็นเครื่องแบบ3มิติได้ครับวิชางานเครื่องยนต์ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ครับสิ่งที่นักเรียนจะได้จากวิชานี้ครับคือใช้เครื่องมือพิเศษครับตรวจสอบและวิเคราะห์การทำงานของเครื่องยนต์ได้ครับต่อมาครับนักเรียนสามารถใช้เครื่องมือพิเศษครับวิเคราะห์ระบบจุดระเบิดได้ท้ายครับนักเรียนใช้เครื่องมือพิเศษครับในการวิเคราะห์ระบบเชื้อเพลิงได้ครับวิชางานไฟฟ้ายานยนต์ครับสิ่งที่นักเรียนจะได้คือ1ครับตรวจเช็คเซ็นเซอร์สัญญาณ CAN bus ต่อมาครับตรวจสอบระบบ BSM ครับ